มาค่ะทุกคนจะพาไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า เพราะว่ามาถึงแล้ว หาดแม่พิมพ์นะคะ แต่จะพาไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ทะเลก็มีหัวใจนะคะ ค่ะจะพาไปเที่ยวทะเลเลยค่ะ คือคำเพื่อนหาดแม่พิมพ์นะคะ บรรยากาศดีเวอร์ตอนเช้าลมแรงมากเลย โอ้ เกาะกลางหนูนะคะเกาะกลางหนู เกาะใหญ่มาก โอ้นี่คือทะเลนะเพื่อนๆทะเล ทะเลก็มีหัวใจ มาเที่ยวทะเลกันไหม โอ้โห มาครับเพื่อนๆจะพามาดูทะเล น้ำกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆนั่งข้างล่างพอ โอ้ยน้ำกำลังขึ้นนะคะ ฟังเสียงคลื่นก็พอค่ะเพื่อน อ๋อ ทะเลค่ะทะเล โอ้ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะมาเที่ยวทะเลจำไม่ได้แล้ว3 ครั้งนี้แล้วค่ะมาเที่ยว หาดแม่พิมพ์กับเพื่อน เสียงทะเลนะคะทะเลก็มีหัวใจนะคะมาเที่ยวทะเลนะคะ